สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 15 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สีชมพูสีชมพูนะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ จากประเทศเวียดนามมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะ ดวงดีนะครับ ดวงดีมีโชคนะครับ จับตัวไหนก็ขอให้มาเด้ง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 ครับ ดวงสมพงษ์กันนะ ผู้ให้กับผู้รับนะ ประมาณนี้นะครับ ครับ เอา ครับตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับ ครับชมเลยครับตามนี้เลยครับ วันที่ 15 สิงหาคม 2566 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ 2 3 4 นะครับ เน้นที่ 2 กับ 3 นะครับ เน้นที่ 3 นะ 5 3 3 5 6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 นะครับประมาณนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไร เน้นที่ 3 นะครับ ก็39 37 35 27 29 28 25 นะครับ วงกลมก็คือเน้นนะ ชุดเจาะก็ เจาะ 3 กับ 2 นี่แหละ ส่วน 4 นี่ใครชอบก็จัดไปนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับตามนี้นะครับ ดูไม่ทันมือแตะวิดีโอพักไว้นะ ครับ ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ